แต่อย่าลืมว่ามันจะหนาวกว่าบ้านเรา ถ้าบ้านเราศูนย์เนี่ยมันไม่มีไม่มี snow ใช่ไหม
อ่าฮะ
ทีนี่มันมีน้ำแข็งอยู่ข้างนอกหมดเลย เนี่ยตอนนี้อากาศมันอยู่ที่สามสิบฟาเรนไฮต์
อืม
สามสิบสองก็เท่ากับศูนย์รู้สึกสามสอง
เราต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน
ตอนนี้บ้านตอนนี้เท่ากับลบลบหนึ่งลบสองบ้านเรา
ศูนย์องศา
ลบเลย บ้านเราไม่มีลบหรอกมั้ง
ไม่ไม่ถึงอ่ะ ไม่น่าจะถึง
ศูนย์ก็ไม่มีมั้ง
ที่ไอ้แม่คะนิ้ง
ลบตายแน่เลย
แม่คะนิ้งมันเต็มที่แค่สามองศาเองมากที่น้ำน้ำค้างเป็นน้ำแข็งอ่ะแต่ไม่ถึงขั้นหิมะ
ฮือฮาเลยว่ะ
โอ้โห
ถ่ายรูปอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
Amazing มาก แต่รูปลงเฟซบุ๊ก
ลงคงลงข่าว <laughs> เอาข่าว
แต่แต่ ที่นี่หิมะมันตกเนี่ย ต่ำกว่าต่ำกว่าสี่สิบมันก็ตกได้แล้วสามสิบสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดมันก็เป็นหิมะแล้ว
อ๋อ
ที่เนี่ยเพราะว่ามัน อากาศมัน คือถ้าต่ำกว่านี้มันก็เป็นได้
อือหือ
ไม่จำเป็นต้องลบต้องอะไรแต่บาง คือบางทีมันล่อไปสักลบเลยอ่ะ
อือหือ